อ่า อัปเดตหน่อยนะ อัปเดต เราก็ทำการ ให้แมคโครขุด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพาเดินไปดู รอบๆสวน ของเรานะครับ ด้านบนตรงนี้ ด้านบนตรงนี้ก็ เราคาดหวังว่า จะปลูกต้นไม้ในอนาคต ก็เลยทำให้มันกว้างไว้ แล้วก็ มันจะทำให้รถเรารถเราวิ่งได้ ก็เลยทำให้ให้มันกว้าง ส่วน พื้นที่ตรงนี้ อนาคตก็อาจจะ มีการ ถ้าถ้ามีน้ำก็อาจอาจจะได้ เลี้ยงปลา ก็ ดูเหมือนว่าเราจะเสียพื้นที่ไปเยอะเหมือนกันนะที่ขุดไปเนี่ย แต่ว่ามันความจริงแล้วมัน พื้นที่มันอยู่เท่าเดิมแหละมันไม่ได้เสียไปหรอกแค่มัน เปลี่ยนแปลงสภาพไปเฉยๆ เราก็จะแทนที่ด้วยกัน ปลูก ต้นไม้ ตรงนี้ตรงนี้เราจะเราจะจะวางท่อนะ วางท่อเพื่อที่ว่าเวลา เวลา ฝนมาเนี่ย พื้นที่นี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ ต่ำที่สุด น้ำส่วนเกินมันก็จะไหลออกทางนี้ น้ำส่วนเกินจะไหลออกทางนี้ มันก็จะ ช่วยลดการ พังทลายของหน้าดิน เราได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเราถ้าเราไม่ฝังท่อเลยก็ ถ้าน้ำมาจริงๆก็อาจจะพา พา พาทำให้พวกหน้าดินของเรา โดนน้ำเซาะโดนน้ำ พาหน้าดินเราออกจากพื้นที่เราไป ปีละนิดปีละหน่อยมันก็เยอะเหมือนกันแต่ถ้าเราฝังท่อมันก็จะลดการ สูญเสียหน้าดินไปได้ช่วยลดระยะเวลาในการเสียหน้าดินไปได้ ในระดับหนึ่งนะ ในเดือนเมษายนนะมีน้ำแล้วนี่ น้ำจากฝนตอนประมาณ วันที่เอ้ยไม่ใช่เดือนเมษาดิเออเดือนเมษาวันนี้เดือนเมษาแต่ว่า ฝนตกก็น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบ มีนา อนาคตก็อาจจะปลูกไม้ยืนต้น เราก็เรื่องทำนาอะไรแล้วก็ ทำกับที่นานะแต่เราแต่เราไม่ถนัดทำนะเราขี้เกียจทำมันเยอะเกิน ปล่อยให้เขาเช่าไปตรง ทางนู้นปล่อยก็เช่าไป ส่วนเราอันนี้เป็นของส่วนตัวเราก็ เดี๋ยวเราจะปลูกไม้ยืนต้น พื้นที่ตรงนี้ก็ ความ ถ้าเป็นไร่ก็ประมาณสี่ไร่นะ อันนี้อันนี้อันนี้แค่ด้านด้านด้านเดียวมันจะมีด้าน